สวัสดีครับ FC ทุกท่าน ก็พบกันอีกแล้วนะฮะสำหรับช่วงโม้ให้ฟังนะครับส่องซูมพระเครื่องนะฮะแท้บ้างเก๊เก่าก้ำกึ่งบ้างนะฮะ ไม่รู้ที่บ้างอะไรบ้างนะฮะ เนี่ยวันนี้ก็มีมา5องค์นะครับผมเป็นพระผมเองบ้างแล้วก็เป็นพระที่ หิ้วพักพวกกันมาบ้างนะครับผมคือไหนแพงๆผมจะไม่ซื้อนะฮะผมอาศัยหิ้วเอานะครับผม <laughs> ซื้อมาเดี๋ยวติดมือนะครับขายไม่ได้นะครับ ก็อย่างที่บอกฮะไม่ได้ออกไป สนามพระนะครับ ช่วงนี้ แหมธุระปะปังแบบรัดตัวจริงๆนะครับ ก็เลยต้องนะฮะอาศัย เอาพระตัวเองบ้างพระพวกเพื่อนพ้องน้องพี่บ้างที่ว่าใกล้ชิดสนิทกันนะครับ เอามาทำคลิปให้ FC ได้ชมนะครับ ไม่เสียเวลาครับไปชมองค์แรกกันเลยฮะ เอานี้ก่อนเลยนะครับผม เนื้อสำริดนะฮะ ไม่รู้ที่เนี่ยเราจะตีที่ไหนดีอย่างนี้นะครับ สำริดแน่ๆนะครับผมเก่าปึ๊กนะฮะ เนี่ยข้างหลังมียันด้วย ยันอะไรเนี่ยเขาเรียกว่ายันอะไรฮะ คล้ายๆอุนะครับแต่ก็มี ซ้อนๆกันอยู่นะครับ FC แม่วันนี้กล้องชัดดีจริงๆนะครับ กล้องชัดแสงชัดนะฮะ นึกไม่ออกเลย ไม่เคยเห็นนะครับผม องค์นี้ผมซื้อมาจาก กบินนะครับผม แต่ไม่ใช่สายเราไงเราไม่รู้ไง ดูเก่าฮะส่วนตัวดูเก่าแต่เก๊แท้ไม่รู้นะครับ FC นะฮะ ชอบใจก็ทักทายเข้ามาได้นะครับสำหรับองค์นี้นะครับ อันนี้ไม่รู้จริงๆนะฮะด้วยความสัตย์จริงเลยนะครับ เป็นเนื้อสำริดนะฮะในการหล่อกันอะไรก็โบราณโบราณเนี่ยเหมือนหักช่อเลยนะครับเนี่ย ใครรู้ที่ก็กินตับได้นะฮะเนี่ย สนิมเขียวนี่ก็ เป็นขุมแน่นนะฮะจับแน่นเลยนะครับผม เก่าครับเก่ามีความเก่านะฮะเก่าจริงนะครับผม หลายอย่างครับที่เราไม่รู้ที่นะครับสำหรับพระเครื่องนะฮะ เป็นเนื้อสำริดเนี่ยจะตีที่ไหนกันดีนะฮะ ชมกันไปนะฮะ FC ชอบชมพระกันนะครับ บางคนนี่ผมถ่ายคุยกับ พี่น้องแผนจรยุทธ์นี่แบบบางคนนี่ด่าเลยนะถ่ายทำไมคนจะดูพระนะแหมนะโถมันก็ต้องมีการคุยที่หลากหลายนะครับพี่น้อง ผมไม่โกรธหรอกนะผมก็ขำๆบางทีแบบ เขาแบบติดตามเราจริงไง ผมทำอะไรไม่ถูกใจฮะแสบจิตทำอะไรก็ไม่ถูกใจสักอย่างนะ นี่นะฮะองค์แรกนะครับผมเป็นสำริดไม่รู้ที่นะครับ ไม่รู้จริงไม่รู้จะเรียกว่าพระอะไรอย่างไงนะครับเนี่ยนะฮะหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับมีด้านข้างนะครับ ด้านหลังนะครับนี่นะฮะมียันนะครับ เห็นยันเถาะยันพุทธซ้อนอะไรประมาณนี้นะฮะแบ่งกันชมมันเพลินนะฮะอย่าไปซีเรียสนะครับ ของบางอย่างเอาแค่รักแค่ชอบกันก็พอนะครับ แต่บางอย่างก็อย่างที่บอกแหละผมก็ตกควายมาเยอะนะครับ นะ ผมก็ต้องออกตัวไว้ก่อนนะฮะ เนี่ย เอาที่แบบ ไม่เป็นก่อนนี่นะฮะ อย่างนี้เขาเรียกอะไรนะครับเนี่ย อันเนี้ย ผม เนี่ยมันเรียกว่า หลายข้อโต้แย้งนะฮะสำหรับองค์นี้นะครับมีคนมาขอซื้อนะหลายคนแต่ผมกลัวตกควาย นะ องค์เนี้ยตกควายมาบ่อยๆไง ก็เลยต้องเซฟมั่งนะครับ ชิ้นเนี้ย คือไม่ค่อยมีใครจะบอกความจริงผมว่า คือเขาพูดไม่ตรงกันอะคือผมไม่เป็นไงผมก็ดูว่าเก่านะครับเนี่ย แล้วผมก็ซื้อมาจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่ เชื่อถือได้เลยเนี่ยเขาบอกว่าเป็นพระร่วงชินเขียวนะฮะ พระร่วงทรงเกาะชินเขียวแต่ด้วยความที่ผมไม่ถนัดนะครับ แต่ก็คือมีหลายคนมาสวดว่าอย่างเงี้ยเขาเล่นกันไม่แพงนะฮะเป็นชินกรอบนะแบบเนี้ย นะครับไม่ใช่ชินเขียวนะฮะ ก็ว่ากันไปนะครับผมแต่ส่วนตัวผมดูเก่าอะแล้วก็พอมาสวดก็จะขอซื้อกันแบบ ถูกๆเงี้ยมันก็ขายให้ไม่ได้อะ นะครับ พระร่วงทรงเกาะเนื้อชินนะแต่เป็นชินอะไรไม่รู้ชินกรอบชินเขียวชินกระป๋องชิน อะไรอ่ะ เขาเรียกกันอ่ะแล้วแต่ศัพท์นะเพราะว่าผมไม่ถนัดไง นะครับนี่ฮะ ดูกันนะฮะ ชอบใจก็ มีราคาทุกองค์นะครับมีราคาทุกองค์ ถูกบ้างแพงบ้างนะฮะ FC เรามาชมมาคุยกันสนุกสนานเนาะ FC นะ แก้ขัดทำคลิปแก้ขัดไปนะครับผม เดี๋ยวไอ้คลิปตลาดอะเดี๋ยวกลับมานะผมขอเวลา 2-3 วันนะครับขอเคลียร์ธุระหลายๆอย่างให้มันแบบ เสร็จๆนะฮะมันค้างๆคาๆครับหลายๆอย่างตอนนี้นะครับ แล้วมันทำควบคู่กันไม่ได้ซะด้วยนะฮะ จริงๆแล้วคลิปการถ่ายง่ายนะผมบอกตรงนะคลิปออกตลาดเนี่ยง่ายมากเลย นะผมชอบเลยออกไปถ่ายตลาดถ่ายคนเงี้ยแล้วยอดวิวดูดีก็ดีด้วยนะฮะ แต่ทำคลิปอย่างเงี้ยเวลาที่ผมพูดคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยยากนะ FC ยาก ผมบอกไว้เลยนะครับใช้พลังงานเยอะนะครับบางคนบอกให้ผมหาเรื่องอะไรมาเล่า บางทีเนี่ยมันไม่ใช่ว่าติสไม่ใช่ว่าศิลปินนะแต่ผมนึกไม่ออกแล้วบางทีความเครียดมันสะสมไงหลายอย่างครับ FC ผมกลัวทำออกไปแล้วมันไม่สนุกอะนะครับผม ทำออกไปแล้วไม่สนุกนะครับผมแล้วคลิปก็จะไม่มีคุณภาพเนี่ยผมยอมรับเลยว่าช่วงหลังบางทีคลิปผมไม่ค่อยมีคุณภาพนะฮะผมยอมรับเลย FC นะฮะ เนี่ยครับ พระร่วงชิ้นเขียวนะครับพระร่วงทรงเกาะชิ้นเขียวหรือชิ้นกรอบหรือชิ้นอะไรก็แล้วแต่นะครับ มีราคานะฮะคุยกันถูกใจก็อาจจะได้ราคาที่ว่าคนเคยมาต่อไว้ก็ได้นะฮะ เนี่ย นะครับ มาถึงสายผมมั่งนะครับ นี่ฮะองค์นี้ก็ คือ เนี่ย ปัญหาโควิดผมบอกตรงเลยนะครับคุยกันเสร็จจับอะไรครับคือผมเนี่ยมีลูกค้าต่างชาติเยอะผมบอกตรงเลยนะฮะ คือเนี่ยขายไปแล้วนะครับ เขาก็ เนี่ยโอนมาจำอะไรต่างๆมาส่วนหนึ่งนะครับ แต่ว่าซื้อกันทีละหลายองค์ไงอย่างอื่นด้วยนะครับ เนี่ย ผมก็ทักไปบอกเขาว่า เดี๋ยวถ้าแบบยังไม่สะดวกช่วงนี้อะไรไงเดี๋ยวผมออกมา ทำคลิปออกมาถ้าเกิดมีคนชอบอะไรเงี้ย ถ้าเขาให้ราคายังไงเดี๋ยวผมทักไปนะอะไรเงี้ยถ้าเกิดสะดวกใจจะขายต่ออะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็คุยถือว่าคุยกันรู้เรื่องนะครับ นะฮะหลวงพ่อเงินท่ามะไฟนะครับ หลวงพ่อเงินท่ามะไฟ องค์นี้เนี่ย น้ำหนักเขาหนัก FC นะฮะ เขาเหมือนพระรุ่นเก่าๆที่เป็นเขาเรียกว่า เนื้อตะกั่วอาบทองแดงครับ FC คือมีจริงๆไงเนี่ยผมไม่รู้ว่าเป็นทองแดงหรือว่าเนี่ยรอยเขาขูดดู นะ ความเก่ามีความเก่าแน่นะครับผมตรงนี้ผมได้มานานแล้วแล้วผมก็ขายไปนานเรียกว่า เนี่ยหลังจากขายไปก็ อยู่กันมาเรียกว่านานแล้วอะนะฮะแต่ช่วงโควิดอะนะครับ วันนี้ก็เลย เนี่ยตัดสินใจเอาออกมา โชว์นะฮะมาทำคลิปให้ดูนะครับ นะฮะมีความอ้วนล่ำนะครับ เป็นทองแดงหรือเป็นผมว่าเป็นตะกั่วชุบทองแดงนะ ฮะ ผมก็ไม่กล้าที่จะไปขูดไปอะไรดูแล้วครับ นี่ฮะ พิมพ์ ท่ามะไฟจีวรห่างนะครับผมถ้าจีวรถี่เนี่ยเขาจะเนี่ยมีจีวรตรงนี้จะถี่ๆนะครับผม นะฮะ มีพิมพ์เล็กพิมพ์กลางพิมพ์ใหญ่ครับท่ามะไฟนะครับ ประวัติก็ยังไม่ชัดเจนนะครับประวัติยังไม่ชัดเจนนะฮะแต่ก็เริ่มเล่นหากันนะครับ ในหมู่เซียนน้อยเซียนใหญ่หลายท่านนะครับ ท่ามะไฟนะฮะ องค์นี้ก็คมชัดลึกนะฮะ มาตรฐานอย่างนี้ก็ต้องเป็นมาตรฐานพระแท้ดูง่ายแหละครับผมเอาตรงนะฮะ แล้วผมเชื่อว่านะ โหหลากหลายพิมพ์มากไม่จบนะฮะไอทีแย่กว่าจีวรถี่จีวรห่างนะจะมีอีกหลายพิมพ์นะครับ นี่ฮะ แห้งเก่าผิวธรรมชาตินะครับผมไม่ได้แต่งเติมนะครับผมไม่ได้ทำแบบเขียวๆแดงๆมานะฮะ ไม่ได้ห่อใบพลูมานะฮะ <laughs> พูดถึงเรื่องห่อใบพลูแล้วขำๆจริงเลยนะฮะ นี่ฮะ ท่ามะไฟนะฮะอันนี้ด้านหน้านะครับผม อันนี้ผมตีเป็น เนี่ย เป็นตะกั่วชุบทองแดงนะ อาบทองแดงตะกั่วอาบทองแดง นะครับ แต่เป็นทองแดงนี่ก็คือโชคดีเลยอะนะครับถือว่ามีมูลค่าเพิ่มขึ้นมานะครับ แต่เนี่ยมันก็มีเขาก็มีรอยกระทบรอยขูดรอยขีดนะแต่ก็ไม่เห็นตะกั่วด้านในแต่ทำไมน้ำหนักหนักอะ ผมว่าไม่ใช่อะผมไม่อยากเสี่ยงว่าขายว่าเป็นทองแดงอะ ผมว่าเป็นตะกั่วอาบทองแดงเหมือนพระสมัยก่อนว่าพระปีหนึ่งกว่าที่เขานิยมกันเอาเนื้อตะกั่วไปอาบทองแดงอะพระปีศูนย์กว่าหนึ่งกว่าอะไรพวกเนี้ยผมเคยเห็นนะ หลายๆเกจินะครับผมเนี่ยเนื้อแบบนี้เลยเนื้อหาแบบนี้เลยครับ FC นะฮะ แบ่งกันชมนะครับ ชอบใจก็ ทักทายเข้ามาได้นะครับผม เนี่ย ก็มีราคา ที่จะแบ่งปันให้นะครับผม ท่ามะไฟนะครับจีวรห่างนะครับน่ารักน่าใช้ครับองค์นี้นะฮะแต่หนักนะผมบอกก่อนผมมั่นใจเลยตะกั่วชุบทองแดงอาบทองแดงแน่นอนตะกั่วอาบทองแดงถ้าเป็นทองแดงอย่างเงี้ยไม่ใช่อย่างนี้นะครับต้องเบากว่านี้นะ FC นะครับผมแต่เขาอาบหนาไงเนี่ย เหมือนคนพยายามขูดคือเขาสงสัยไงผมเข้าใจเลยนะเนี่ยคนที่เขาขูดเนี่ยนะเจ้าของเดิมเนี่ย การหล่อช่อนะฮะหล่อช่อนะครับ ผมเข้าใจว่าเขาต้องการอยากจะรู้ไงว่าข้างในเป็นเนื้ออะไรขูดแต่ก็ขูดไม่ถึงเนื้อนะเนี่ย FC นะครับดูนะเนี่ย นะครับ ขูดไม่ถึงเนื้อในอ่ะเนี่ย ชมกันนะครับ นี่ฮะ เห็นเก่าๆยังซื้อได้หมดนะฮะ ท่ามะไฟนะยังไม่มีพิมพ์มีอะไรที่ตายตัวหรอกครับ ดูนี่ความเก่าไปก่อน FC นะครับผมนะ เราเล่นกันแบบว่าเป็นแท้สายอนุรักษ์ไปก่อนนะครับ น่ารักนะครับ เนี่ยรอยบุบรอยอะไรผมว่าเป็นตะกั่ว เนี่ย ตะกั่วอาบทองแดงนะ นี่นะ ประวัติยังไม่ชัดเจนนะครับท่ามะไฟนะฮะ บางกระแสเขาก็ว่ากรมหลวงชุมพรนะครับสมเด็จกรมหลวงชุมพรสร้างนะครับผม ให้หลวงพ่อเงินปลุกเสกนะฮะ ประมาณนี้นะครับองค์นี้นะเดี๋ยวยืดเยื้อยาวนานนะครับ3องค์ผ่านไปแล้ว นะครับ มาถึงองค์นี้ จอบโอ้โหนะแท้ดูง่ายนะครับผม เนื้อเขียวปัดนะฮะสภาพใช้นะครับคอเนี่ยดูว่าสึกทั้งห่วง สึกทั้งแบบหน้าหลังนะครับผม นี่ฮะ หลังนี่ห่วงแทบขาดนะฮะคล้องกันมาแบบว่านั่น เก่าครับอย่างนี้ก็ต้องตีบางคานอย่างเดียวแล้วครับผมแต่ผม ไม่ตีแบบจอบเป็นสากลอะนะตีเป็นจอบพิมพ์ชาวบ้านนะ เอากันแบบขายแล้วจบนะฮะ พิมพ์ชาวบ้านนะครับ FC นะฮะนี่ฮะ ขายเป็นศิลปะถ้าเก๊ก็เก๊เก่าอะเก๊กัน 50-60 ปีแล้วครับอย่างนี้นะฮะ จอบใหญ่นะครับเนี่ยฮะ พิมพ์มาไม่น่าจะสากลอยู่แล้วหรือว่าใครมองออกก็เป็นพิมพ์สากลก็ มากินตับไปเลยนะฮะถ้าแบบนี้นะสากลก็ต้องว่ากัน 2-3 แสนน่ะพูดง่ายๆนะฮะ 4-5 แสนต้องมีอ่ะ มือใหญ่ๆนะครับ แต่นี่ผมขายพิมพ์ชาวบ้านแล้วกันนะ เป็นพระแท้นะครับผม เนี่ย เก่า ไม่ได้เห็นทั่วไปนะครับผม การคล้องการใช้อะไรทุกอย่างธรรมชาติหมดนะครับ นะฮะ นี่ครับ นี่ ดูนะแบบเจาะลึกเนี่ยมีความลึกนะฮะดูดิพิมพ์เนี่ยลึกนะฮะเนี่ยฮะลึกเลยนะฮะส่องไปเนี่ยครับผมมีคราบเบ้ามีอะไรแบบ ที่ว่า ดูแล้วมันลึกล้ำอ่ะ เนี่ยฮะ แล้วมีการใช้จริงไง นะครับผมการคล้องใช้จริงนะครับผมเนี่ยสึกหน้าสึกหนังนี่บางห่วงบางแทบขาดเลยด้านหลังนะฮะเพราะเนี่ยเป็นจุดสัมผัสนะครับผมเนี่ย นะครับ นี่ครับนี่ให้ดูกันนะฮะนี่ฮะ พระใช้จริงนะครับองค์นี้นะครับ บางคนก็บอกเป็นอาจารย์แจ๊ะนะครับผมแต่ไม่เห็นแหม พอขายบอกอาจารย์แจ๊ะถูกเลยนะจอบเนี่ยนะครับ ผมตีพิมพ์ชาวบ้านดีกว่านะ เนี่ยตามหลักพ่อค้าอยากจะขายอะ ตีบางคานอกพิมพ์อะไรประมาณนี้นะฮะจะได้แพงไงถ้าบอกอาจารย์แจ๊ะนี่ก็คือไม่ทันเลยอะ แต่ถ้าเนื้อหานะโลหะแบบนี้นะ ต้องตีทันแล้วอะนะครับ FC นะฮะ ต้องตีทันกันแล้วล่ะนะฮะ มาถึงองค์สุดท้ายนี่ทีเด็ดเลยนะฮะ พิมพ์ขี้ตา สี่ชายนี่นะครับผม ทำไมถึงเป็นทีเด็ดนะฮะเอาไว้องค์สุดท้ายเลยนะฮะ เพราะเก่งเก๊เก่าเก๊ดีไง นะครับเนี่ยนะครับเก๊เก่าเก๊ดีเก๊มันเลยอีกแล้วนะฮะนี่นะฮะองค์นี้เดี๋ยวอยากจะเกิดอีกแล้วนะครับผม หิ้วเขามาองค์นี้นะฮะ เนี่ยฮะ นี่นะฮะ เนี่ยเนื้อหาเขียวปัดเลย FC นะฮะ นะครับผม แล้วสนิมขุมเนี่ย เรียกว่า ฝังเนื้อในเลยนะครับไม่ใช่ผิวแบบลอยๆทั่วไปนะ นี่นะครับผม นี่นะครับ เก๊เก่านะฮะเก๊ดีนะฮะอาจจะเก๊กัน4 5 50 ปีนะครับผมวันข้างหน้าอาจจะแท้ก็ได้นะครับ เนี่ยฮะ เก๊ยังไงนะครับอย่างนี้นะฮะ <laughs> ไม่รู้เปลี่ยนมือไปอาจจะแท้ก็ได้นะฮะ4 ล้าน 5 3 ล้านนะครับ FC นะฮะ นี่ครับวันนั้น หาย5ชายไปแล้ววันนี้เอา4ชายมาโชว์นะครับผมเก่าจัดมันจิต ก็องค์นั้นอีกนี่นะครับผม ฮะ เนี่ยครับ นี่ สนิมนี่ไม่ต้องห่วงนะฮะล้างยังไงก็ไม่ออกครับผม เพราะว่าเก๊กันมานานนะครับอย่างนี้นะฮะ 40-50 ปีเทินแล้วครับผมอย่างนี้ นะฮะแล้วมีความแห้งสนิทนะครับ มีความแห้งสนิทนะครับ นะฮะ พิมพ์ขี้ตาสี่ชายนะครับนี่ฮะ บึกบึกจริงๆนะฮะ นี่ครับ เปิดสักเท่าไหร่ดีนะองค์นี้ ต้องเปิดหลักล้านอีกแล้วนะองค์นี้นะครับผม <laughs> ขายทุกองค์นะฮะชอบใจก็ทักทายเข้ามาได้นะครับผมเบอร์โทรผมนะครับใจร้อนโทรมาเลย ต้องการซื้อพระนะครับ 0618987342 ครับ FC นะฮะ 0618987342 หรือเป็น add ไลน์ ได้เลยนะครับ นะฮะ add ไลน์มานะครับส่งพระมาดูมาอะไรก็เนี่ยเบอร์นี้แหละครับ add ไลน์มานะครับผมถ้าส่งพระหามาเช็คมาให้ผมดูก็ add ไลน์ดีกว่าส่งรูปมาเลยนะครับแล้วเดี๋ยวผมไล่ดูให้นะครับ คลิปนี้ประมาณนี้นะครับ FC ครับ เนี่ยวันนี้ก็มันจะจัดผมมาดูเพลินเลยเนี่ยนะคลิปเนี้ย พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ